ยังอยู่กับเราสองคนใน NBT News ภาคดึกค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เปิดให้บรรดาสสเดินทางไปรับหนังสือรับรองเพื่อไปรายงานตัวที่รัฐสภา โดยก่อนหน้านี้ก็มีสสทยอยเดินทางมารับหนังสือด้วยตนเองตั้งแต่ช่วงเช้า ตอนนี้ยอดรวมเกือบจะครบแล้วนะคะ 458คนแล้ว
อันนี้บัญชีรายชื่อนะครับ
ค่ะ ก็ยังขาดอีก 42 คน ส่วนใหญ่เป็นสสจากภูมิใจไทยค่ะ เนื่องจากว่ามีการนัดหมายมาพร้อมกันในวันสุดท้ายค่ะ โดยการรับหนังสือรับรองสสวันที่ 4 ก็มีพรรครวมไทยสร้างชาติ นายสุชาติชมกลิ่น สสบัญชีรายชื่อ ก็มอบอำนาจให้กับตัวแทนนะคะ มารับหนังสือนายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรี เขต 4 พรรครวมไทยสร้างชาติมารับด้วยตัวเองค่ะและยังมีสสและผู้รับมอบอำนาจจากสสพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยก็เดินทางมาทยอยมารับหนังสือเพิ่มเติม ยอดรวมวันนี้สสมารับหนังสือรับรองแล้ว 14 คนนะคะ แบ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อ 5 คน สสแบบแบ่งเขต 9 คน รวม 4 วันมีสสมารับหนังสือรับรองไปแล้วทั้งสิ้น 458 คน แบ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อ 97 คน ขาดอีก 3 คนค่ะส่วนสสแบบแบ่งเขตมีทั้งสิ้น 358 คน ขาดอีก 42 คนนะคะ ก็ประกอบด้วยภูมิใจไทย 38 คน เพื่อไทย 1 คน รวมไทยสร้างชาติ 2 คน และพลังประชารัฐอีก 1 คนค่ะ ส่วนพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม 24 มิถุนาเป็นวันสุดท้ายของการเปิดให้สสเดินทางเข้ามารับหนังสือ ทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และสสของภูมิใจไทยก็จะเดินทางมารับหนังสือรับรองจากกกต.ในช่วงเวลา 10 โมงเช้าค่ะและคุณสุรเกียรติเทียนทอง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็จะเดินทางเข้ามารับหนังสือรับรองในวันเดียวกันด้วย แต่ว่ายังไม่ระบุเวลานะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศที่กกต.ซึ่งบรรดาสสใหม่ทั้งหลายเนี่ยเขาจะไปเอาใบรับรองนะตอนนี้ก็ถือว่าไปเอาเกือบจะครบทุกคนแล้วแหละขาดอีกเพียงแค่
ค่ะ
42 คนซึ่งเชื่อว่าภายในวันพรุ่งนี้ก็จะครบกันคราวนี้เราสลับบรรยากาศไปดูการรายงานตัวสสนะครับเป็นการรับรายงานตัวที่สภากันบ้างที่อาคารรัฐสภานะครับทั้งแบบบัญชีรายชื่อและก็แบบแบ่งเขตก็เป็นวันที่ 4 เช่นเดียวกันวันนี้มีสสจากหลายพรรคการเมืองนะครับมารายงานตัวและก็รับบัตรประจำตัวสสนี่เลยนำมาโดยคนที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์คุณชัชวาลคงอุดมสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติมีเนี่ยฮะคุณสุชาติชมกลิ่นสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติมีคุณประวีนุชเลิศจิตติสุดสสบัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยนะครับมากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยมีคุณชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีเขต2จากพรรคภูมิใจไทยคุณกนวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยก็บอกไปแล้วนะครับรวมไปถึง การให้สัมภาษณ์ด้วยนะคุณสุชาติเนี่ย มารับเอกสารนะฮะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนวันนี้เป็นประเด็นที่ก็สำคัญมากหลายประเด็นเหมือนกันนะน้องโยคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็มีการให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวเรื่องที่ก่อนหน้านี้โหข่าวดังมากเลยใครไม่รู้ออกมาปล่อยข่าวครับว่าคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นมีข่าวว่าจะลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะมารายงานตัวเข้ารับการเป็นสสเนี่ยนะครับโดยท่านยืนยันชัดเจนว่าไม่เป็นความจริงนะเป็นข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาโดยผู้ไม่หวังดีซึ่งก็ไม่ได้อยู่ภายในพรรคหรอกครับยืนยันว่าขณะนี้คุณพีรพันธ์ยังคงเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอยู่ครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ช่วงนี้ของคุณสุชาติกันครับ
อ๋อไม่จริงไม่จริงเมื่อเช้าก็อยู่ท่านหัวหน้าอยู่นะฮะก็ ผมว่าเป็นแค่ข่าวลือแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในพรรคแต่หวังดีอะไรเงี้ยนะฮะแต่จริงๆแล้ว ด้วยความเคารพว่าท่านหัวหน้าพรรคเอง ก็ วันนี้ก็เป็นเลขาการนายกรัฐมนตรีเมื่อเช้านี้ก็อยู่ด้วยกันหมดนะฮะก็ไม่เป็นความจริงครับในส่วนนี้ขอปฏิเสธ
สำหรับยอดรายงานตัวสสวันนี้นะคะ ก็มีสสมารายงานตัว 14 คนค่ะ พรรคเพื่อไทย 4 คน รวมไทยสร้างชาติ 6 คน ประชาธิปัตย์ 1 คน ภูมิใจไทย 1 คน พลังประชารัฐ 1 คน พรรคเป็นธรรม 1 คน รวมทั้ง 4 วันตั้งแต่ 20 ถึง 23 มิถุนายน ก็มีสสมารายงานตัวแล้วทั้งสิ้น 257 คน ยังคงเหลือสสที่ยังไม่มารายงานตัวณขณะนี้ 243 คนค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเกินกึ่งหนึ่งก็เป็นสสจากพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งก็กำหนดวันเรียบร้อยแล้วในการที่จะไปรายงานตัวเข้าไปเอาหนังสือรับรองจากกกต.แล้วแหละแต่จะนัดรันรวมเข้าไปนะครับรวมตัวกันเข้าไปรายงานตัวกับสภาในคราวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ อืม